เขากำลังตั้งใจจะ Take-Action อะไรกับคุณในความรักครั้งนี้ค่ะ มันจะมีแนวโน้มที่เราจะได้เจอกันในเร็วๆนี้ไหมนะคะ หรือสถานะที่ไม่ชัดเจน จะมีโอกาสได้ขยับปรับตัวเข้าหากันหรือเปล่านะ หรือว่าคนที่มีแฟนอยู่แล้วนะคะ คนรักของคุณเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะพาคุณไปเที่ยวที่ไหนไหม เขาต้องการที่จะพูดอะไรถึงความสัมพันธ์เพื่อให้ความรักครั้งนี้จริงจังมากขึ้นหรือเปล่า วันนี้เดี๋ยวเราจะให้ไพ่มาเล่าเรื่องราวกันนะคะ เขาคนนั้นตั้งใจจะ Take-Action อะไรเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา เขาอยากทำอะไรเกี่ยวกับความรักครั้งนี้กับคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องแม่หมอลีโอของเราด้วยนะคะ และขอต้อนรับพลังงานของทุกท่านเลย ที่ถูกพลังงานของไพ่กองนี้ดึงดูดเข้ามาค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าตัวตนของหวานใจของคุณ เขาตั้งใจจะ Take-Action อะไรเร็วๆนี้ เขาจะ Surprise อะไรคุณหรือเปล่านะคะสำหรับในช่วงนี้ที่เราเปิดไพ่เป็นช่วงใกล้เทศกาลปีใหม่นะคะ เขามีแผนจะพาคุณไปเที่ยว เขามีแผนที่จะเดินทางมาเจอคุณ หรือเขาตั้งใจจะมอบอะไรบางอย่าง เพื่อเป็นการ Surprise ให้กับคุณหรือเปล่านะคะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกล้วงใจกันเนาะ พลังงานของไพ่กองนี้เป็น energy แบบองค์รวมนะคะคุณลูกดวง ดังนั้นอาจจะเป็นพลังงานที่ตรง หรืออาจจะเป็นพลังงานที่ไม่ตรงเลย ขอให้คุณลูกดวงทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณของคุณในการรับชมค่ะ ใบแรกนะคะ King of Swords คุณลูกดวงอาจจะกำลังเดทอยู่กับพลังงานของใครบางคนนะคะ ซึ่งเป็นพลังงานของชาวธาตุลมนะคะ ชาวราศีมิถุน ชาวราศีตุล ชาวราศีกุมนะคะ King of Cups นะคะ ได้พลังงานของไพ่7ไม้เท้าและ Six of Swords นะ ถ้าถามว่าคนรักของคุณน่ะเขาเป็นยังไงนะคะในช่วงนี้เนาะแม่หมอว่าคุณลูกดวงอาจจะกำลังคุยอยู่กับใครบางคน ซึ่งนะคะเขาอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีความรับผิดชอบสูงนะคะ อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างเหนื่อยเนาะอาจจะเป็นเจ้าคนนายคนหรือเป็นคนที่อาจจะมีลูกน้องนะคะ หรือว่าชีวิตของเขาอาจจะวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องราวของการงานการใช้ชีวิตนะคะ ประมาณนี้เนาะแล้วก็อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีความรับผิดชอบสูงนะคะนะแล้วก็รวมไปถึงนะคุณอาจจะกำลังนะคะเดทอยู่กับพลังงานของใครบางคน ซึ่งอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ชาวราศีธาตุไฟ ชาวราศีเมษสิงห์และธนูนะคะแม่หมอรู้สึกว่าตัวของคุณนะอาจจะเปลี่ยนคนที่เหมือนจริงๆเขาค่อนข้างชีวิตมีแต่งานนะทำให้เขารู้สึกได้ว่าแบบมันเหมือนมีคุณเข้ามาแล้วตัวของเขาเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกว่าเขาอยากมีช่วงเวลาดีๆกับคุณนะคะ สังเกตจาก King of Cups นะคนคนนี้เป็นคนที่ใส่ใจนะคะ เขาเป็นคนที่รับฟังนะ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างอบอุ่นนิดนึงนะคะ คนคนนี้อาจจะแบบเหมือนเป็นคนที่จิตใจดีนะ จริงๆแล้วอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะผ่านอะไรมาเยอะในชีวิตนะคะ เขาอาจจะเคยผ่านการผิดหวังเสียใจนะคะ เจอเรื่องราวความรักทั้งดีและไม่ดีนะ ออกจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะชอบเป็นผู้ให้นะคะ แล้วก็ค่อนข้างเห็นอกเห็นใจผู้อื่นนะ เพียงแต่ว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้พูดหรือสื่อสารอะไรบางอย่างเยอะแยะตลอดเวลานะคะ คุณลูกดวงอาจจะต้องสังเกตจากการกระทำของคนคนนี้เอาเนาะ Seven of Wands นะคะ ในช่วงที่ผ่านมาชีวิตของเขา งานค่อนข้างแบบเหมือนยุ่งมากๆเลยนะคะ และ Six of Swords นะแม่หมอมองว่าคุณกับเขาอาจจะมีแนวโน้มที่จะได้วางแผนในการเดินทางท่องเที่ยว หรือจะมีโอกาสที่จะได้มีการข้ามน้ำข้ามทะเลนะคะ มีการขับรถเที่ยวนะ หรืออาจจะมีโอกาส movement โยกย้ายเดินทางอะไรบางอย่าง อาจจะเกิดขึ้นนะคะซึ่งสิ่งนี้อาจจะกำลังเกิดขึ้นในช่วง 7 วันจนถึงไม่เกิน 7 สัปดาห์จากนี้ไปนะคะ ที่ตัวของเขาจะพยายามหาเวลาว่างเพื่อมาเอาใจคุณนะคะมันเหมือนกับเป็นการที่พาให้เราทั้งคู่ได้ปลดล็อกจากความเหนื่อยอะไรบางอย่างเนาะได้ไปพักผ่อนได้ไปอยู่ในสถานที่ที่มันแบบใช่นะคะ หรืออาจจะเป็นการที่เขาอาจจะมีการตั้งใจจะเดินทางมาหาคุณหรือเราทั้งคู่นัดพบนัดเจอนัดพูดคุยกันนะคะซึ่งมันจะเป็นการเดินหน้าต่อไปในความสัมพันธ์นี้แล้วก็ความรักครั้งนี้หรือการเดินทางในครั้งนี้นะคะ มันอาจจะเป็นแนวโน้มที่มันเหมือนคุณอาจจะเอาความเหน็ดเหนื่อยเหนื่อยใจ เอาเรื่องราวอะไรบางอย่างที่มันอึดอัดใจเอาไปทิ้งนะคะ แล้วก็ใช้เวลาอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะดังนั้นถามว่าเขากำลังจะ Take-Action อะไรกับคุณนะคะเขาเตรียมตัวจะทำอะไรกับความรักครั้งนี้ เขาจะทำให้ความรักครั้งนี้มันผ่อนคลายมากขึ้นนะคะ เขาจะพยายามเข้าใจและรับฟังคุณ แต่จริงๆ คนคนนี้เขาก็งานยุ่งนะ แต่มองว่าเขาจะหาเวลาอะไรบางอย่างเพื่อพาคุณไปอยู่ในพื้นที่ที่ได้ปลดปล่อยความเครียดความทุกข์ใจทิ้งไปนะเราจะมีเกณฑ์การในการเดินทางได้มาพบมาเจอกัน หรืออาจจะมีทริปนะคะในการเดินทางไปพักผ่อนหย่อนใจ ใช้เวลาสร้างความสุขอะไรบางอย่างอยู่ร่วมกันนะคะ มาดูอีกนะคะไพ่อยากบอกอะไรนะคะใน Energy พลังงานของ Ace of Wands นะคะ จากพลังงานที่เกิดขึ้นนะคะ จะมีการเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆ ร่วมกันด้วยนะคะ อาจจะเป็นแนวโน้มที่ได้เริ่มต้นอะไรบางอย่างใหม่ๆ มาขยายกันนะคะ เขาจะทำอะไรใหม่ๆกับคุณเหรอ มาดูซิ Knight of Wands นะคะ แล้วก็ได้ energy ของ Three of Cups นะคะ จากพลังงานที่เกิดขึ้นนะคะ1นะ บางคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอะมันจะมีการเริ่มต้น ความรักความสัมพันธ์จริงๆนะคะ ที่มันจะเป็น energy พลังงานของการเริ่มต้นที่นำมาซึ่งความสุขค่ะ บางคนคุณอาจจะเป็นการ คุยกันแล้วความสัมพันธ์มันอาจจะยุ่งๆเหยิงๆเนาะอะไรประมาณนั้นนะคะ แม่หมอมองว่าความสัมพันธ์นี้จะมีการกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ บางคนที่มาเจอคลิปนี้คุณอาจจะแบบเหมือนอยู่ในช่วงยักแย่ยักยันเนาะจะคบไม่คบจะไปต่อไม่ไปต่อที่ผ่านมาเหนื่อยเหลือเกินกับความรัก เวลาก็ไม่ค่อยมีให้กัน ไม่ค่อยได้เจอกันเลยนะคะ จากนี้ไปเนี่ยนะคะมองว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือ คุณกับเขาอาจจะมีแนวโน้มในการได้กลับมาพบมาเจอ มาพูดคุยกัน และจะมีการเริ่มต้นในความสัมพันธ์นี้ใหม่ ๆ อะไรบางอย่างที่คุณไม่เคยทำร่วมกัน คุณจะได้ทำร่วมกันนะคะสำหรับในช่วงนี้นะคะ Knight of Wands นะคะเหมือนเขาตั้งใจมาแล้วนะ ว่าเขาจะเริ่มต้นทำอะไรบางอย่างใหม่ๆกับคุณ หรือความรักที่ไม่ชัดเจนนี้จะมีการเริ่มต้นที่ชัดเจน เห็นถึงความรักที่เป็นรูปเป็นร่าง เป็นสถานการณ์ที่เริ่มต้นที่จะจริงจังมากขึ้น หรืออาจจะมีการเปิดใจพูดคุยสำหรับสถานการณ์ความรักนะคะ ที่คุณรู้สึกว่ามันเริ่มมองเห็นเป็นรูปเป็นร่างจับต้องได้นะ ในขณะที่บางท่านที่อาจจะมีความรักอยู่แล้ว มีคนรักอยู่แล้วเนาะคุณอาจจะมีการพูดคุยกันถึงงานโอกาสที่อยากทำร่วมกัน อะไรบางอย่างที่ เราทำแล้วมันรู้สึกดีอะมันจะมีโอกาสที่เราจะได้ทำในสิ่งเหล่านั้นนะคะ อย่างเช่นบางคนอาจจะมีโอกาสได้ทำธุรกิจใหม่ๆร่วมกันกับแฟน เริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆร่วมกันนะคะ หรือบางคนอาจจะเป็นการตั้งเป้าที่เราอาจจะแบบโอเค เริ่มต้นพัฒนาความสัมพันธ์นะให้มันเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นนะคะ และได้ energy ของ Three of Cups นะคะ จึงมองว่าคนที่ถูกพลังงานของไพ่กองนี้ดึงดูดเข้ามา คุณจะมีช่วงเวลาที่มีความสุขกับคนรักของคุณนะมันเหมือนเขาจะพยายามที่จะทำยังไงก็ได้นะคะ เพื่อที่จะหาเวลามาร่วมเฉลิมฉลอง สร้างความสุขไปด้วยกันกับคุณ มันจะเป็นช่วงเวลาของความสุขการ enjoy นะคะ แล้วก็มันอาจจะเป็นช่วงระยะเวลาที่คุณกับเขาจะได้มีบรรยากาศดีๆ ได้อยู่ท่ามกลางอะไรบางอย่างที่มันรู้สึกถึงความสุขของเราของสองเรา บางคนอาจจะมีโอกาสที่คุณอาจจะได้ไปเคาน์ดาวน์เคาน์ใจเนาะ หรือว่าอาจจะมีโอกาสได้กินข้าวได้เจอกันอยู่ในบรรยากาศที่มีเสียงเพลงนะคะ มีอาหารอร่อยๆ อยู่ในบรรยากาศนะคะ อยู่ใน vibe ดีๆ ประมาณนี้เนาะ หรือว่ามันอาจจะเป็นโมเมนต์ที่คุณทั้งคู่จะได้หันหลังให้เกี่ยวกับเรื่องราวที่มันวุ่นวายค่ะ เราจะไม่เอาเรื่องงานเรื่องอะไรเหนื่อยๆมาคุยและต่อจากนี้ไปเราจะคุยแค่เรื่องของเรา2คนแบบนี้เป็นต้นนะคะดังนั้นจากพลังงานที่เกิดขึ้นนะคะแม่หมอรู้สึกว่าสิ่งที่เขากำลังจะทำต่อจากนี้ไปคือเขาจะพาคุณไปปลดปล่อยความเศร้าความทุกข์นะคะ เราทั้งคู่จะมีโอกาสที่จะแบบเหมือนได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกัน2คนนะคะปลดปล่อยสิ่งเก่าๆเรื่องราวเก่าๆความทุกข์ใจทิ้งไป และก็อยู่กับ energy ดีๆ พลังงานดีๆนะคะ ในบางคู่จะมีการเริ่มต้นทำอะไรบางอย่างใหม่ๆ ร่วมกันอย่างชัดเจนนะคะและความสัมพันธ์ที่มันคลุมเครืออาจจะมีการเริ่มต้นที่จะทำอะไรบางอย่างที่มันลงหลักปักฐานหรือจริงจังเริ่มต้นสิ่งดีมากขึ้นนะคะ ในขณะเดียวกันก็คือจะเป็นบรรยากาศที่คุณจะมีความสุขนะ บางคนที่อาจจะมีครอบครัวแล้วมีลูกแล้ว หรือว่าอาจจะเลี้ยงน้องหมาน้องแมวนะคะมีบริวารร่วมกัน ก็อาจจะมีแนวโน้มที่คุณจะมีความสุขใดๆเกิดขึ้นในประมาณแม่หมอให้เวลาประมาณ7วันไม่เกิน7สัปดาห์ สูงสุดไม่เกิน3เดือนนี้ เขาจะต้อง Take-Action อะไรแนวนี้กับคุณแน่นอนนั่นเองนะคะ สิ่งที่ขอเตือนนิดนึงก็คือแบบว่า ถ้าคุณลูกดวงรู้ว่าคนของคุณเป็นคนใจร้อน คุณไม่ควรพูดจาอะไรก็ตามที่มันจะทำให้บรรยากาศมันแย่ หรือความสัมพันธ์มันสะดุดนะคะ สิ่งที่คุณควรจะมีต่อกันและกันก็คืออาจจะเป็นการที่เราเติมความรักความหวังดี เราเป็นกำลังใจให้แก่กันและกัน และความสัมพันธ์เนี้ยมันจะเดินหน้าได้นะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าพลังงานนี้เป็นของคุณ energy นี้เป็นของคุณพิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนาย มารับพลังงานดีๆ ไปเป็นของคุณลูกดวงเองได้เลยนะคะ หรือสำหรับท่านใดนะคะที่อยากเจาะลึกนะคะ เขากำลังจะ Take-Action อะไรกับคุณนะความรักครั้งนี้ลวงใจเขาหน่อยค่ะแม่ เขารู้สึกยังไงกับหนูกันแน่ เขารู้สึกดีไหม เขาอยากทำอะไรกับเรามากขึ้น ความสัมพันธ์ที่คุณมีอยู่ จะมีโอกาสที่ความสัมพันธ์นี้จะรักกันลึกซึ้งมากขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่า ความรักที่ไม่ชัดเจนจะมีโอกาสขยับให้ได้ใกล้กันมากกว่านี้ไหมเนาะ หรือคนที่หายไปจะกลับมาไหมนะคะ ก็สามารถสอบถามรายละเอียดในการดูดวงเพิ่มเติมตามหน้าจอตรงนี้มาได้เลยนะคะ มีทั้งแบบพิมพ์และแบบโทรให้เลือกเนาะ สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ทุกความรักนะคะ ได้มีโอกาสได้ใช้เวลาอยู่ร่วมกันเนาะ ได้ไปเจอบรรยากาศดีๆนะคะ ได้เติมพลังงานของความรักให้แก่กันและกัน และก็ขอให้ความรักครั้งนี้เป็นความรักที่ทำให้หัวใจของคุณอิ่มฟูค่ะ